หนูอะไรนะ หนูไม่อยากเป็นอะไร
ไม่อยากเป็นคนทหารน่ะ เขาไม่ให้เปลี่ยนชุดแล้วก็ไม่ให้ซักผ้าด้วย
หนูก็เลยอยากเป็น
ใช่ คนขับรถถัง ทหารเขาจะขับรถถัง
หรอ ถ้าเป็นคนธรรมดาขับไม่ได้เหรอ
ใช่ ใช่ เป็นคนทหารน่ะ เขาให้ขับรถถัง ถ้าเป็นคนอยู่แต่บ้านไม่ได้ ใส่รถถังไม่ได้ ขึ้นรถถังไม่ได้ เป็นทหารก็อยู่บ้านขึ้นไม่ได้ ถ้าใครไม่เป็นทหารเขาไม่ให้ขึ้น ถ้าใครเป็นทหารเขาให้ขึ้น
โอ๊ย แต่แม่ว่าถ้าใครซนเขาไม่ให้เป็นทหารนะ ใครที่แบบดื้อๆ อะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครดื้อเขาให้เป็น แต่ถ้าใครไม่ดื้อเขาไม่ให้เป็น
ก็น้องอ่ะ เขาไม่รับหรอก เพราะว่าน้องอ่ะดื้อ
แม่เนี่ย แม่ไม่รับหรอก แม่น่ะดื้อ
เดี๋ยวจะโดนแม่ตีตูด